อ่ะ งานเทนอกหนึ่งใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ โกงคอนคันฟาดเกินแนบพื้นนะครับตัวซ่อนหลักงานสแตนเลส งานของพระครูผมนะครับ ดูนี่เอาสแตนเลสเป็นนะครับผม รู้เรื่อง หนึ่งใบผ่านไป มา งานใบที่สองคอนบน งานสแตนเลสทั้งหมดนะครับ โอเครู้เรื่องไม่มีหลักล้านนะ มา งานใบที่สาม คอนเทนใน อ่ะพอโกงหันฟ้าปั๊บนี่ จะอยู่ทรงนี้เลย อ่ะ ใส่หอยให้ทุกใบนะครับ งานไม้มะลิดนะครับผม งานอีกใบหนึ่ง งานหน้าครึ่งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีลักลั่นนะครับ เล่นแรงได้แต่โดนคอไม่ได้ ถ้าลองได้ใช้แล้วจะติดใจนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับจบหน้างานนะครับผม เดี๋ยวงานชิ้นต่อไปจะเป็นของเสี่ยท็อปนะครับปานบุรีนะครับผมงานสองหน้าชานปรับนะครับ รู้เรื่องงานรถเป็นนะครับผม โอเคขอจบงานแค่นี้นะครับ แล้วก็งานหลังจากของเสี่ยท็อปของเอราชบุรีอีกหนึ่งใบ รู้เรื่อง